สวัสดีครับพาเพื่อนๆมาเบิงเนี่ยประมงพื้นบ้านเพิ่นหาปลากันเห็นบ่ทุกคน พ่อใหญ่เพิ่นยามมองยามด่างอยู่เนาะเห็นบ่อ่ะ เดี๋ยวดึงภาพให้เพื่อนๆได้เบิ่งกันบ่นะ เพิ่นยามมองยามด่างอยู่เนาะ อืม ก็ดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆทุกคนเพิ่นก็ อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบกว่าแล้วล่ะไอ้ใหญ่เนี่ยเนาะ เพิ่นมายามมองยามด่างก็ได้ปูได้ปลาเพิ่นไปเลี้ยงดูคนในครอบครัวเนาะ บ่ว่าผู้ใดกราบใดที่เฮายังมีลมหายใจอยู่เฮาก็สู้เฮาก็ดิ้นรนกันไปบ่ทุกคน เห็นบ่นี่ เพิ่นหาปูหาปลาพุ่นข้างหน้าก็มีเด้อทุกคนมันเห็นบ่ เดี๋ยวผมดึงภาพมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะเห็นบ่พุ่น ข้างหน้าก็มีเด้อทุกคน เขาเจ้าใส่เบ็ดกันอยู่เห็นบ่ผมดึงภาพมาพุ่นเขาเจ้ายามเบ็ดอยู่ใส่เบ็ดกันอยู่ จังซี่ละวิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะก็หาอยู่หากินกันไปตามภาษา ได้ปลามาก็มาเฮ็ดกับข้าวกับปลาพอประทังชีวิต อืม บ่ว่าจะเป็นผู้ใดเราก็หาอยู่หากินไป ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะดีกว่าเฮางอมือเฮาเท้าเพราะดีเฮา ยังมีแรงมีพลังหาอยู่หากินได้เฮาก็ดิ้นรนกันไปบ่ทุกคน ช่วงนี้ก็น้ำขึ้นอยู่ทุกคนแต่ก็บ่ได้ขึ้นหยังมากมายก็ทยอยขึ้นเรื่อยๆขึ้นทีละนิดละนิด อืม ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่เขาบ่ได้ขึ้นมากมายสูงจนเกินไปเนาะ อืม ประมงพื้นบ้านก็หาปูหาปลาไป บ่พาเพื่อนๆมาเบิ่งบ่ อากาศมื้อนี้ค่อนข้างจะร้อนค่อนข้างจะร้อนแฮง อืมเพราะว่าฝนก็บ่ได้ตกมาสองมื้อแล้วทุกคน พายุออกไปหมดแล้วบ่ ฝนบ่มาสองมื้อเลยเดะนี่ ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งว่าพ่อใหญ่เพิ่นหาปลาผมมานั่งอยู่ศาลาทุกคนนี่ศาลาไอ้หลังวัดนี่ล่ะ มาเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นหาปลาเนาะ กลับมายืนเล็งเบิ่งเพิ่นตั้งนานแล้วล่ะ เออ เอาเพิ่นจะได้ปลาว่าเพิ่นก็ได้อยู่ปกติเพิ่นก็ได้อยู่ได้หลายได้น้อยก็แล้วแต่ละมื้อเนาะ ก็ดีกว่าไปซื้อเขากินอยู่ เห็นบ่นะ เพิ่นหาอยู่เห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่นะ อืม หาปูหาปลาไป <coughs> อากาศค่อนข้างร้อนแรงทุกคน พายุเอ้ยฝนบ่ตกสองมื้ออากาศค่อนข้างร้อนอีหลีร้อนอีหลีหลอเลยล่ะนี่ช่วงบ่ายๆนี่ตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกากว่าแล้วเนาะ อืม จั่งซี้ละวิถีชีวิตคนบ้านนอกเฮาเนาะตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ก็สู้นะที่เว้านี่เว้าหมายถึงผมเนาะบ่ได้หมายถึงผู้อื่นหรอกเนาะ ก็ยังผมยังมีลมหายใจอยู่ผมก็หาอยู่หากินหาปูหาปลาไปยังไปตามประสาผมล่ะ อืม ก็พอดีมาเจอพ่อใหญ่เพิ่นหาปลาก็เลยได้ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เว้าไปก็เว้าหมายถึงตัวผมเนาะตราบใดที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ผมก็สู้ หาปูหาปลากินไปมาลงมาเลี้ยงตามประสาผมล่ะพอบ่ได้อันนี้ ปกติแล้วก็บ่เคยขอผู้ใดกินดอกหาปลามาบางเทื่อไปหามื้อเดียวกินอยู่สี่ห้ามื้อก็บ่หมดดอกเพราะว่าเราโตคนเดียวเนาะ ลูกลูกก็มีอยู่ทุกคนแต่ว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานรับจ้างอยู่ต่างถิ่นต่างบ้านต่างจังหวัดเนาะเพิ่นก็บ่ได้กินนำเราดอกทุกมื้อนี้เราก็กินอยู่ผู้เดียวอยู่อยู่ผู้เดียวแม่นบ่ทุกคน อืม เราก็มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนี่ล่ะ พอดีเดินมาก็เจอพ่อใหญ่มันหาปูหาปลาอยู่ก็มาบอกให้เพื่อนๆได้ฟังนี่ล่ะ อืม ถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งว่าเพิ่นหาปลาเนี่ยเห็นบ่เนาะผมยืนบังอยู่นะ เพิ่นบังเห็นบ่เพิ่นบังอยู่นะ ผมก็นั่งอยู่ศาลาวัดไกลๆอันนี้ละตลิ่งข้างแม่น้ำนี่ล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็หายามเบ็ดยามมองอยู่นะเพิ่นยามมองอยู่เนาะ อืม ได้ปูได้ปลาก็ไปเลี้ยงดูคนในครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ เออ เห็นบ่ทุกคนพาเพื่อนๆมาเบิ่งวิวทิวทัศน์จั่งซี้ล่ะบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ ก็บ่ได้เจริญคือเมืองหลวงอิหยังเขาอีมากมายดอกวิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะการพัฒนาอาจจะช้าแหน่ก็ ก็บ่เป็นหยังแฮ่งเจริญหลายแฮ่งลำบากหลายเนาะคนเฮาอืม ถ้าคนไปเคยไปรับจ้างเป็นขี้ข้าเขาก็คงจะรู้อยู่เนาะ อืม แฮ่งเจริญเราเห็นตึกใหญ่ๆนั่นบ่แสงสีสวยงามเราคิดว่าจะสวยหรูคือจั่งจิตใจเราคิดความจริงมันบ่ได้สวยหรูเดะทุกคนแฮ่งเมืองเจริญส่ำใดแฮ่งลำบากส่ำนั้นมีแต่ค่าใช้จ่ายหมด เดินออกจากห้องจากหอน่ะมีแต่เงิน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 อย่างเดียวเดะทุกคนอืม บ่มีกับข้าวกับปลาผู้อื่นก็บ่เอามาแบ่งเราเดะทุกคนถ้าเราหาบ่ได้เราก็ต้องอดเดะ เออเราต้องหาเงินให้ได้เพื่อมาซื้อ กับข้าวกับปลามาหล่อเลี้ยงชีวิตเราเนาะ แม่นบ่ทุกคน อืม ก็บอกให้เพื่อนได้ฟังบางคนก็บ่รู้บ่เข้าใจเห็นตึกใหญ่โตมโหฬารว่าโอ้สวยหรูมาโตมโหฬาร น่าไปท่องเที่ยวน่าไปเฮ็ดงาน แม่นอยู่ถ้าเราไปเฮ็ดงานมันก็บ่ได้สวยหรูมันบ่ได้สบายคือจั่งเราคิดเดะ จั่งเราไปเฮ็ดงานลำบากแท้ๆเดะทุกคนอืมต้องต่อสู้เดะ ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่ารถค่าเดินทาง สบู่ยาสีฟันหยังทุกสิ่งทุกอย่างเฮาสู้เด้ มันบ่ได้สบายคือเฮาคิดเด้มันบ่คือท้องทุ่งคือจั่งเฮามองเด้คือจั่งผมถ่ายอยู่นี่ มันเป็นท้องทุ่งสวยงามเด้ทุกคนมันบ่มีการชิงดีชิงเด่นอิหยังมากมายเนาะเฮาหาบ่ได้เฮาก็มาปิ้งมาย่างกินแม่นบ่ทุกคนอืม เออ มันบ่คือบางคนเห็นตึกรางใหญ่โตเห็นแสงไฟสวยงามคิดว่าจะสวยงามคือจิตใจคิดมันบ่แม่นเด้ทุกคนมันค่อนข้างลำบากเด้ ถ้าบางคนบ่เชื่อผมก็อยากไปลองพอไปลองแล้วสิคิดฮอดผมทันทีแล้วว่าสิ่งที่เจ้าคิดนั้นคิดผิดทันทีแล้วเด้ ว่าการต่อสู้อยู่นำตึกใหญ่ เออ อยู่นำถนนสวยหรูที่เจ้าวาดฝันมันคิดผิดเด้เด้อืม ถ้าเจ้าสิไปสวยหรูไปเคิมไปฝันอยู่นั่นมันบ่แม่นนี่ทุกคน พอเฮาฮอดเฮาต้องเฮ็ดงานนี่คือหมู่ก็บ่คือหมู่เด้ญาติก็คือบ่ญาติเด้ พี่น้องก็คือบ่คือพี่น้องเด้ทุกคนพอเฮาเข้าไปอยู่ในวงจรนะ เออ บางคนก็เคยเว้าอยู่ว่าเออเฮาไปหาญาติพี่น้อง มันบ่ยอมหยุดงานบ่ยอมมาเล่นนำเฮาเลย มันบ่แม่นนี่ทุกคนบางเทื่อเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างคือมีการค่าใช้จ่ายเด้อืม ถ้าเกิดญาติพี่น้องเจ้าเจ้าไปหาเขานะเขาหยุดงานปรับคือเขาขาดรายได้พอเขาขาดรายได้เขาจะเอาเงินใส่มาซื้ออยู่ซื้อกินให้เจ้าเขาต้องไปเฮ็ดงานนี่ทุกคน อืมบางคนก็บ่เข้าใจเนาะ เออกูมาหามึงทั้งเทื่อมึงคือบ่หยุดบ่กินบ่เที่ยวกับกูมันบ่แม่นเด้บางเทื่อก็เข้าใจผิดเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองหลวงเมืองเจริญแห่งใดแห่งแห่งลำบากส่ำนั้นเด้ทุกคน อืม บางคนถึงผมบอกไปก็บ่ฮู้บ่เข้าใจเด้ อืมต้องเฮาต้องไปเจอเหตุการณ์จริงว่าสิ่งที่ผมบอกมันถูกต้องบ่ ว่าเป็นหยังเฮาไปเยี่ยมหมู่หมู่คือบ่หยุดงานคือบ่ขาดงาน อืมปล่อยให้อยู่เรือนอยู่ซานผู้เดียวซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เฮากินแค่นิดเดียวนึง มันบ่ถูกต้องเด้ทุกคนถ้าเฮาไปเจอเหตุการณ์จริงงานก็ต้องเฮ็ดเด้ถ้าเขาบ่เฮ็ดนี่เขาจะเอาเงินใส่มาซื้อให้เจ้ากิน เออนั่นคืออันดับแรกอันดับที่สองคือเฒ่าแก่เขา เฒ่าแก่เขาจะอนุญาตให้หมู่เจ้า ได้หยุดงานทันทีบ่แม่นบ่ล่ะ บางเฒ่าแก่เขาก็อาจจะบ่ให้หยุดงานเด้ถึงญาติมาหาเขาก็บ่ให้หยุดงานเด้ เออเฮาต้องเข้าใจเด้ทุกคนก็บอกให้เพื่อนๆได้ฟัง แม่นบ่ล่ะ วิถีชีวิตอยู่ในเมืองหลวงก็ค่อนข้างลำบากเด้บางคนก็บ่เข้าใจเอาหยังนี่ ไล่ง่ายๆคือสมัยโบราณโบราณเนาะ ก็โบราณปานใดดอกก็ยังบ่ทันหลายสิบยี่สิบปีปานใดดอกบอกให้ฟังเนาะผมจะบอกให้เพื่อนๆได้ฟัง เออ คือจั่งแม่เขียนจดหมายน้อยไปหาลูกนี่ ลูก คือบ่ส่งเงินมาให้แม่หลายๆแหน่คือส่งมาให้น้อยแท้เพิ่นว่า ลูกเพิ่นก็เฮ็ดงานเดือนหนึ่งก็หลายเติบอยู่ทุกคนบางเทื่อเก้าพันหรือหมื่นหนึ่งจั่งซี้ลูกเพิ่นส่งเงินมาให้แม่แค่เดือนละเก้าพันบาทเนาะ แม่ว่าเอ้า ลูกส่งจดหมายน้อยมาหาแม่จดหมายก็บ่ได้ใหญ่หยังมากมายจดหมายก็ใหญ่ส่ำกันกับจดหมายที่แม่เขียนไปหานั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดงานได้ตั้งเดือนตั้งหมื่นกว่าพู้นเดะ ลูกชายก็จึงส่งเงินมาให้แม่แค่เดือนละสองพันหนึ่ง อืม ได้รับเงินเดือนตั้งหมื่นหนึ่งส่งให้แม่แค่แค่สองพันเอง แม่ก็บ่เข้าใจเนาะแม่ก็เกิดอยู่ในพื้นที่ชนบทเนาะแม่ก็บ่เคยไปรับจ้างอิหยังนำเขาจักเทื่อก็บ่รู้ว่าลูกไปรับจ้างเขามานะอืม ลูกต้องมีค่าใช้จ่ายหยังแหน่เนาะ บางเทื่อสมมุติว่าลูกเฮ็ดงานได้เงินเดือนหนึ่งพันบาทจั่งซี้แม่นบ่ทุกคน อืมลูกก็มีค่าใช้จ่ายเนาะค่าห้องเช่า แม่นบ่ล่ะ ค่าสบู่ยาสีฟันค่าขนมนมเนยนิดๆหน่อยๆแม่นบ่ไหนส่งให้พ่อแม่เดือนละสองพันสามพัน แม่นบ่ล่ะเออก็หลายอย่างหลายแนวไหนค่าอยู่ค่ากินเดือนหนึ่งเงินหมื่นหนึ่งก็แทบบ่เหลือแม่ก็บ่รู้เนาะการจะไปรับจ้างน่ะแม่ก็เข้าใจว่า เอาเป็นหนังเงินเดือนหมื่นหมื่นหนึ่งคือส่งให้แม่แค่สองพันบักห่านี่มันคือกินหลายแท้มันคือใช้หลายแท้เงินเดือนตั้งหมื่นหนึ่ง มันส่งมาให้แม่แค่สองพันหนึ่งอีกแปดพันมันคือกินคักกินแหน่กินโพดกินโพแท้เออ นี่ล่ะมันอืมลูกเพิ่นก็บ่ได้กินเด้ครับ นี่ค่าใช้จ่ายเพิ่นหลายค่ารถค่าลาค่าอยู่ค่ากินเนาะค่าห้องเช่า สารพัดสารเพบางเทื่อเสาร์อาทิตย์เพิ่นแทบบ่ได้ไปเที่ยวไสเดะทุกคนเพิ่นอยากไปเที่ยวอยู่บางเทื่อเจ้านายหยุดให้เสาร์อาทิตย์จั่งซี้เพิ่นอยากสิไปจะตายแต่ว่าเพิ่นก็ไปบ่ได้เพิ่นต้องนอนอยู่ในห้องน้อยๆห้องแคบๆอืมให้แมงสาบไต่หูอยู่นั่นล่ะไปไสก็บ่ได้เออ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าลูกเราเห็นแก่ตัวเนาะเงินเดือนตั้งหมื่นหนึ่งส่งให้แม่แค่สองพันมันกินตั้งแปดพันมันบ่แม่นเด้ เออผู้เฒ่าเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นบ่รู้เนาะเพิ่นบ่เคยไปรับจ้างทางใดเนาะเพิ่นบ่รู้เพิ่นว่าเงินเดือนออกหมื่นหนึ่งก็เหลือเต็มๆเพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็คิดว่าแต่เหลือไอ้ลูกมันเกเรหลายความจริงลูกบ่ได้เกเรเดะเพิ่นเจียดเงินมาแค่สองพันนะ เพิ่นส่งให้เราน่ะถือว่าสุดยอดแล้วเด้ครับอืม เงินในติดกระเป๋าเพิ่นบางเทื่อน่ะเงินเดือนออกหมื่นหนึ่งนะแทบบ่เหลือเงินติดกระเป๋าจักบาทแล้วเด้ทุกคน อาจจะติดเหลืออยู่ร้อยสองร้อยแค่นั้นเองเด้เออ เหลือแค่ร้อยสองร้อยอยากกินหมากไม้อยากกินกับข้าวแซ่บๆบางเทื่อลูกหลานเพิ่นแทบบ่ได้กินเลยเด้ทุกคน เออ บางเทื่อผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเพิ่นบ่เคยไปรับ เพิ่นเคยบ่เคยไปรับจ้างต่างถิ่นบ่เคยไปเฮ็ดเวียกต่างถิ่นบางเทื่อเพิ่นบ่รู้เข้าใจเพิ่นคิดว่าเงินหมื่นหนึ่งก็เหลือเต็มๆเพิ่นบ่ได้บวกลบคูณหารว่าค่าเช่าห้องเออค่าอยู่ค่ากินเออ ค่ารถค่าลาเออค่าสบู่ยาสีฟันเพิ่นก็บ่ได้คิดเนาะเพิ่นก็ว่าแต่ลูกเพิ่นเกเรความจริงก็บ่ได้เกเรเด้ครับ เออ เพิ่นมีเงินเจียดมาให้เราสองพันบางเทื่อก็ถือว่าค่อนข้างดีเพิ่นประหยัดค่อนข้างสูงเด้อ อืม ก็มาเว้าให้เพื่อนๆได้ฟังอดีตกาลนั้นก็เป็นจั่งซั้นน่ะเนาะ บางเทื่อก็บ่รู้บ่เข้าใจเนาะก็ไปโทษลูกโทษหลานก็อย่าไปโทษเพิ่นเด้อเนาะบางเทื่อเพิ่นบ่รับจ้างต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นก็ค่อนข้างลำบากเด้กว่าเพิ่นจะได้เงินได้ทองมา นอกจากว่าผู้ใดจะดวงดีอีหลีเจอเฒ่าแก่ดีอีหลีเนาะบางเทื่อเฒ่าแก่บางคนนี่ไปรดน้ำต้นไม้จั่งซี้เนาะเพิ่นรู้ว่าเงินเดือนเราน้อยอยู่แล้วเพิ่นอาจจะให้พิเศษเราเดือนละห้าร้อยหรือเดือนละพันหนึ่งจั่งซี้ก็ถือว่าดีเด้ห้าร้อยหรือพันหนึ่งบางเทื่อลูกเต้าบางคนก็บ่ได้ไปซื้ออิหยังกินเด้เพิ่นก็ออมไว้อยู่นั่นหิวกับข้าวกับปลาเห็นรถขายไอศกรีมเห็นรถ อืมขายของหวานหรือขายขนมสารพัดแต่จะขายเนาะผ่านหน้าบ้านเฒ่าแก่อยากจะซื้อกินเพิ่นก็บ่กล้าซื้อกินเด้ทุกคน บางเทื่อเพิ่นหิวหลายๆเพิ่นก็หลบเข้าไปอยู่ในบ้านนี่ทุกคนหลบเข้าไปอยู่เข้าในบ้านเฒ่าแก่จนกว่าว่ารถขายผลไม้หรือรถขายขนมหวานจะผ่านไปแล้วเพิ่นจั่งออกมาเนาะ อืม อีหลีบางคนบางคนก็บ่เชื่อนะที่ผมบอกไปก็หัวเราะเยาะอีกล่ะ อืมอย่ามาหัวเราะเยาะสิ่งที่ผมบอกนี่คือความจริงเนาะ อืม บางคนอยากกินหลายเห็นรถมาขายนั่นขายนี่แต่บ่กล้าซื้อกินย่างวนไปวนมาอยู่นั่นล่ะทุกคน ก็จั่งขายโรตีขายก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเหลก็มีเนาะอยากกินหลายร้อนๆแซ่บๆเห็นผู้อื่นเขากินจ้ำจ้ำเอาเฮาก็มีตังค์อยู่แต่บ่บ่แม่นบ่ว่าบ่มีตังค์นะแต่ว่าตังค์มันก็บ่หลายเนาะถ้าเกิดเฮาซื้อกินไปนะเออเงินเราต้องเอาไปใช้อย่างอื่นอีกสารพัดสารเพเฮาก็บ่กล้ากินอย่างหลายก็ได้แค่ยืนมองแค่แวบๆแม่นบ่แล้วก็หลบหน้าหลบหลังอยู่พอปานนั้นล่ะทุกคนบางคนก็บ่เข้าใจคนรวยถ้าผมเว้าไปเขาก็จะหัวเราะเยาะอีกเนาะเพราะว่าเขาบ่เคยลำบากมาก่อนแต่ที่ผมเว้าน่ะก็คือความจริง แต่คนที่ชมคลิปผมแต่คนจนจริงๆเขาจะเว้าว่าแล้วเออผมก็เว้าถูกแท้เว้าดีแท้แต่คนรวยเขาก็คงบ่เข้าใจดอกอืมก็คิดว่าไอ้ตลกนั่นล่ะเออก็แม่นอยู่ก็แล้วแต่เขาเนาะบางเทื่อจักมื้อหนึ่งอาจจะฮอดวงจรเขาก็ได้คนเฮาบ่เชื่อว่าโลลุอย่าลบหลู่เนาะก็มาเว้าให้เพื่อนๆได้ฟัง จั่งซี้ล่ะวิถีชีวิตคนเฮา ยามมีลมหายใจก็ยังต่อสู้เนาะคือจั่งนี้ล่ะคนหาปลาจั่งซี้ล่ะที่ผมเว้านี่ผมก็บ่ได้ดูถูกดูหมิ่นคนหาปลาคนหาปลาส่วนมากอยู่ในพื้นที่ชนบทเขาก็บ่ได้จนดอกเนาะอืมส่วนมากเขาก็บ่มีหนี้มีสินน่ะเนาะร้อยทั้งร้อยนะเนาะ ร้อยละเก้าสิบเลยล่ะส่วนมากเขาจะบ่ค่อยมีหนี้ดอกเนาะเขาก็หาปลาเขาก็ใส่เบ็ดอยู่พวกมันนี่นะแต่คนใส่เบ็ดได้ปลาหลายเขาก็ เอาไว้ขายแหน่ได้น้อยเขาก็ไว้กินในครัวเรือนเนาะเออเขาก็หาอยู่หากินเขาก็บ่ได้หวังมั่งมีหยังดอกจั่งซี้ล่ะวิถีชีวิตคนบ้านนอกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ คนในเมืองหลวงบางเทื่อก็บ่ได้ก็ประสบพบเจอเนาะวิถีชีวิตจั่งซี้ก็มาเว้าๆให้เพื่อนๆได้ฟังซั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่มื้อหลังมีที่หยังดีๆจะมาเว้าให้เพื่อนๆได้ฟังซั้นแค่นี้ล่ะหวัดดีครับ